ผมรู้แล้วว่า lucaspaqueta โดนใบเหลือง 2 ใบติดเป็นใบแดงไล่ออก เพราะอะไร ตั้งใจล็อกผลใบเหลืองเพราะเจ้าตัวเคยมีข่าวส่วนเอี่ยวกับการพนันฟุตบอลหรือเปล่า ก็ไม่น่าใช่ หรือกลัวเจอแมนยูเกมหน้าเลยโดนใบแดงแบนหนีไป สภาพแมนยูแบบนี้เดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่ใครเขาจะกลัว เหตุผลจริงๆของปาเกต้าคือโดนใบแดงไปหาพ่อครับ ไม่ได้ด่านะ แต่เกมต่อไปเจอกับแมนยูเนี่ยมันเตะก่อนวันพ่อก็เลยโดนใบแดงแบนไปจะได้กลับบ้านไปบราซิลไปหาพ่อ หยอกนะจริงๆผมว่ามันขึ้นอยู่กับการควบคุมอารมณ์ของปาเกต้านี่แหละแต่ว่าหลายๆสื่อเนี่ยก็มองถึงการเอี่ยวกับการล็อกผลลองย้อนดูคลิปนะว่าปาเกต้าเนี่ยเขาโวยวายไม่หยุดเลยจนได้ใบเหลืองครบ2ใบใบแดงไล่ออกไปค่อยรู้สึกเอ้ยพอใจตบมือประชด happy เหมือนพอใจที่ได้ใบแดง โวยวายไม่หยุดนะ ไม่หยุดเพื่อนห้ามเพื่อนร่วมทีมแล้วก็เพื่อนทีมตรงข้ามนะช่วยกันห้ามเนี่ย
Calm down, Paqueta.
นี่พอโดนใบเหลืองครบ2ใบใบแดงตบมือประชดสงบนิ่งเลย ยิ่งเจ้าตัวยังถูกตรวจสอบอยู่จากการมีแนวโน้มล็อกผลใบเหลือง4ใบในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาทำตัวน่าสงสัยด้วยไม่ยอมให้เช็คประวัติมือถือนะไม่ให้ความร่วมมือในการตรวจสอบคดีเคยมีข่าวเกือบย้ายไปแมนซิตี้แบบแรงมากๆแต่ว่าสุดท้ายแมนซิตี้ก็ถอนดีลออกเพราะติดคดีนี่นี่แหละ ยังไงเกมหน้าเวสต์แฮมเจอแมนยูก็ขอให้โชคดีแล้วกันส่วนปาเกต้าก็บินกลับบ้านไปหาพ่อที่บราซิลแล้วกันแต่แฟนเวสต์แฮมน่าจะอุทานประโยคเดียวกันแต่คนละความหมายว่าโวยวายหาพ่อ